คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม แต่ถ้าอยากรู้อะไร แอดไลน์เฮียมาได้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับเว็บ Sclub168 นะครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG กันให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม สวัสดีครับผมก็อยู่กันกับเฮียกล้วยอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาเกม Heist Stakes กับช่วงแนะนำมือใหม่นะผมบอกเลยว่ามือใหม่เนี่ยไม่ควรพลาดเกมนี้เลยเด็ดขาดนะผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีดีตรงวายครับผมวายมันโหดมากนะสำหรับเกมนี้นะผมเป็นเกมสล็อตค่าย PG บนเว็บ Sclub168 นะมันจะโหดมันจะมันอะไรขนาดไหนนะใครมือใหม่เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับผมโอเคครับทุนเฮียกล้วยมีอยู่ 50,000 จะเป็นรอบละ200นะผมมีน้อยเล่นน้อยมีมากเล่นมากครับผมตอนนี้เราก็หมุนไปก่อนตอนนี้เราก็หมุนไปก่อนมี Y มาสวยที่950 บาทผมเห็นไหมครับ Y มันจะมาช่องกลางแล้วมันจะมาตลอดอย่างนี้มันจะมาตลอดอย่างนี้ครับผมนี่คือทีเด็ดของเกมนี้เลยครับผมดูกันเอาดูกันเอาครับผมบอกเลยว่าเล่นง่ายมากนะครับสำหรับมือใหม่นะ ดูกันเอา Y มาเรื่อยๆ Y มาเรื่อยๆมันต้องอย่างงั้นครับผมเปิดมาสวยมาก่อนเลยที่ 2,450 บาทตอนนี้เราก็หมุนกันไปต่อครับผมมาที่200 บาทครับยังไงมีไหลต่อหรือเปล่าไม่มีไม่เป็นไรไปกันต่อเรื่อยๆนะครับผมดูเฮียกล้วยกันดีๆนะทุนจาก 50,000 จะมีขนาดไหนนะครับผมมาก่อน200ครับช็อตนี้ว่าไงแถว3มันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างงั้นมีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่ามี Y แถว2มี Y แถว2นะผม Y ที่มันเป็นแถวๆมันจะมาเฉพาะแถว3นะครับผมแล้วมันจะมาแล้วไม่หายนะผมแล้ว Y มานะบอกเลยว่าของดีแน่นอนไปครับผมมาก่อนเลย330มีไหลหรือเปล่า A แถว2สวยงามตามคำขอช็อตนี้มาก่อนเลยที่400 บาทยังไงไม่มีมาไม่มีมาก็ไม่เป็นไรครับผมไม่มีมาเราก็ไปกันต่อเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมเล่นสล็อตปกติอยู่แล้วนะเราต้องอดทนนิดนึงนะครับผมห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยใจร้อนไปก็จะไม่ได้นะครับผมตอนนี้เราก็หมุนไปก่อนหมุนไปก่อนเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็มาเองยังไงยังไม่ออกครับผมยังไม่ออกยังไม่มาครับมาหรือเปล่ามาดิครับที่90 บาทช็อตนี้มาก่อนเลยที่90 บาทยังไม่มีออกยังไม่มีออกก็ไม่เป็นไรไปกันต่อเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็เข้าเองเดี๋ยวก็เข้าเองยังไงยังไง scatter มาหรือเปล่า แหมขาดตัวเดียวเกมนี้ scatter 3ตัวนะผมถึงเข้าโบนัสได้นะมารุ้นกันต่อมารุ้นกันต่อครับผมยังไงยังไงยังไง ยังไม่ออกยังไม่ออกมารุ้นได้รุ้นดูได้รุ้นอยู่ยังไงอีกตัวเดียวมาได้หรือเปล่าอีกตัวเดียวมาได้หรือเปล่าโอ้โห เป็นวายมานะครับผมไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับไปกันต่อไปกันต่อเรื่อยๆเดี๋ยวก็ออกเองมาก่อน50 บาทนิดๆหน่อยๆเอาหมดนะตอนนี้มาอยู่อีก150มาอยู่อีก150ไหลต่อได้ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมหมุนไปครับหมุนไปเดี๋ยวก็เข้าเองเดี๋ยวก็เข้าเองครับผมรออย่างเดียวนะรออย่างเดียวนะออกไม่ยากครับผมเกมนี้นะออกไม่ยากนะผมเลยสำหรับมือใหม่สุดๆเลยนะใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนหรือว่าประสบการณ์ยังไม่เยอะยังไม่รู้เทคนิคอะไรเนี่ยบอกเลยเกมนี้ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรครับผมหมุนธรรมดาก็เข้าอยู่นะครับไปครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้เทคนิคเนี่ยก็ add ไลน์เฮียกล้วยหรือว่าอยากได้สูตรสกงสูตรสแกนเนี่ยก็ add ไลน์เฮียกล้วยมาเหมือนกันครับผมได้เหมือนกันหมดนะไปครับผมมาก่อนเลย30มาก่อนเลย30ไหลมาต่อ80ครับตอนนี้ว่ายังไงมีต่อหรือเปล่ามีมาอยู่อีก50 บาทไหลต่อมาไหลต่อมาไม่มีแล้วผมไม่มีก็ไม่เป็นไรไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆมาดีครับ200มาดีครับ200ไหลมาต่ออยู่อีก90ครับผมมีต่อไหมไม่มีครับผมไปครับค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็มาเองไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ มาก่อน240ว่ายังไงตอนนี้โอ้โหนิดเดียวแถว3นะถ้าวายมาเมื่อกี้นี่สวยมากเลยนะครับผมแต่มันไม่เข้าไงประเด็น มาดี200 Q แถว3 A แถว2ว่ายังไงช็อตนี้มีมาตามคำขออยู่1ตัว A แถว2 J แถว1ยังไม่ออกครับผมยังไม่ออกก็ bet ไปต่อยังไม่ออกก็ bet ไปต่อ วายมาครับผมโอ้โหแต่ไม่มีอะไรเข้าเสียดายเลยครับผมว่าเซ็งเลยเซ็งเลยไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาวายมาอยู่ที่40 บาทไอ้400 บาทยังไงช็อตนี้วายมาต่อที่300วายมาต่อที่300ต่ออีก800ครับผมสวยงามครับช็อตนี้ว่าไงไม่มีต่อครับผมน่าจะไหลให้ยาวๆสักหน่อยมาก่อน1,500ครับผมไปครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาอีกเกมนี้วายมาง่ายครับผมเกมนี้วายมาง่ายสวยงามมาอีก80ครับผมมีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่เป็นไรครับผม วายมาอีกแล้วมาก่อนเลยที่1,050 บาทครับผมไหลได้หรือเปล่าไหลมาดีครับที่800ไหลมาที่800มีอีกไหมมีมาอยู่4,500มีมาอยู่4,500มันต้องอย่างนั้นครับผมมันต้องอย่างนั้นดูกันเอาของจริงดูกันเอาของจริงครับผมมาดีครับไหลเรื่อยๆโอ้กำไรบวกมาเลยนะผมกำไรบวกมาเกือบ 6,000 เลยนะผมบอกแล้วว่าของดีนะผมสำหรับเกมนี้นะเฮียกล้วยแนะนำเลยนะผมถ้าเกิดใครอยากได้สูตรหรือว่าอยากรู้เทคนิคอะไรเนี่ยแอดไลน์เฮียกล้วยมาครับผมนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้ครับผม